บ้านเดี่ยวหลังใหญ่งบ หก ล้าน มีแค่ ยี่สิบ หลังแถมใกล้ เอ็ม อาร์ ที จะเป็นยังไง ไปดูกัน Space Story วันนี้อยู่ที่ บี ยี่สิบ Westgate บ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Luxury มีแค่ ยี่สิบ หลังทั้งโครงการ สายรักความสงบฟังทางนี้เลย พอเข้ามาในบ้านตัวอย่างก็จะเจอกับ Living Room ตกแต่งเรียบหรูสไตล์ Modern Luxury ผมชอบที่มีช่องแสงรอบด้าน รับแสงธรรมชาติอยู่แล้วไม่อึดอัดดีครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน Dining Area จัดวางที่นั่งได้ สี่ถึงหก ที่นั่ง โซนห้องครัวกว้าง สามารถ build เคาน์เตอร์สองฝั่ง สะดวกในการเตรียมอาหารดีนะครับ สายรักทำอาหารถูกใจสิ่งนี้ชัวร์ๆล่างมีห้องอเนกประสงค์ จะทำเป็นห้องทำงานอย่างที่โครงการแต่งให้เป็นตัวอย่างแล้วแต่งสวยด้วยนะ ผมยังชอบเลยหรือจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะ เพราะเขามีห้องน้ำชั้นล่างไว้ให้ด้วยไปไปดูชั้น สอง กัน Master Bedroom ห้องกว้างมาก วางเตียง king size แล้วยังมีพื้นที่เหลือๆเลย มุมนี้สามารถทำเป็น walk in closet เชื่อมต่อไปที่ห้องน้ำลงตัวสุดๆเลย แล้วแถมยังมีระเบียงขนาดใหญ่ ไว้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ในวันที่ร้อนไม่มากเท่าไหร่ ห้องนอนอีก สอง ห้อง โครงการแต่งเอาไว้ได้cozy โดนใจผมมากๆ มีช่องแสงให้ทุกห้องสำหรับการทำงานทำการบ้านภายในห้องครับ Clubhouse ที่นี่ Facility ครบเลย ทั้งห้องออกกำลังกาย มี co-working space ด้วยแถมมีสวนส่วนกลางพร้อมเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ มาครับ ใครอยากได้บ้าน private unit น้อยใส่ใจในการออกแบบ ใกล้ Central Westgate เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางพลูและคลองบางไผ่ เจอเลยที่ บี ยี่สิบ Westgate